โอเคครับเดี๋ยวรอรุ่นกับ50สตางค์ครับ เนี่ยนก เนี่ยนกปลาอยู่นี่ครับ คูณ50สตางค์อยู่พุ่นครับ เดี๋ยวรอรุ่นครับ อ้าว50สตางค์คู่แล้วครับ เอาไปแล้วครับไปแล้ว มี2ตัวครับตัวหนึ่งอยู่สายบนครับตัวหนึ่งอยู่สายเดียวกันครับ50สตางค์ครับ ตัวเมียลงมาซะเนาะครับ นกรู้สึกว่าเขามารวมแล้วนิ่งครับ ตัวสายบนขยับครับ ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วครับบ่แน่ใจจะลงหรือเปล่าครับ ลง ค้อน เอา มาอีกแล้วครับ สุดท้ายก็เสร็จตัวเมียแล้วมั้งครับเบิ่งแล้ว โอเคครับนี่เป็นเฉลยตัวที่17ครับ ตัวหนึ่งบินเข้าไปข้างในนี่นะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยว50สตางค์ดึงอีกอยู่ครับ ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับเสียงเรียกอยู่นี่ นะ จะออกมาบ่น้อครับบ่น่าจะออกโอ้ยออกครับเดี๋ยวรอรุ่นแพ็คคู่ครับ เดี๋ยวรอรุ่น50สตางค์กำลังดึงอยู่ครับเผื่อจัด เอ้า ขาค่ายังนอกป่ะนี่ นี่ครับเดี๋ยวแต่เขารวมเดี๋ยวผมทายเบิ่งไหมครับปวดแขนก่อน อีกโตบ่ยอมเขาครับตัวเดียวนี่แหละครับ แต้มเดียวนี่เป็นตัวที่17ครับ ที่17บินออกมาใส่ผู้ครับเมื่อกี้นี่17ของ โอ้พี่ครับบินมาพี่มาจับอยู่พี่17ของ50สตางค์ครับ เสียงน้อยบ่ครับ แทบพอได้ยินเสียงหรอกครับ นี่ครับ50สตางค์ เป็นนกเสียงน้อยครับ ตัวน่าจะเป็นตัวเมียแหละครับ ตัวผู้มันเข้ามาทีหลังนะมันบ่ยอมเหยียบ สอตาใหญ่ๆครับ ถือว่าบ่งามครับนกตัวนี้เฉลยตัวนี้ ตัวที่17เดี๋ยวลองเอาไปใส่นี่เบิ่งครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจ้า50สตางค์ครับไล่เก็บเฉลยเรื่อยๆครับผม